กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลข สามห้า ห้าห้า ห้าหก หกหก หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด ตัวกัน สามหก และสามเจ็ด ชุดสามตัว ห้าห้าห้า เจ็ดหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด และห้าหกหก เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ